สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมเบิร์ดเองนะครับ และเพื่อนๆกำลัง
Ragnarok was Lupino's private nightclub, a den of drugs built into an old theater.
อยู่ในเกม Max Payne part ที่เก้า นะครับ เย้
I knew what waited inside,
Ragnarok เป็น ไนท์คลับส่วนตัวของเจ้าลู
fevered junkies ready to explode in random acts of senseless violence,
มิโนเป็นแหล่งซ่องสุมของยาเสพติด
and Lupino's Goon Squad, the worst stone cold killers this side of hell.
ที่สร้าง ขึ้นในโรงละคร เก่า และฉันรู้ ว่าข้างในนั่นก็มีขี้ยาเวลเฮดที่พร้อมจะทำร้ายเรา และแน่นอน
Ragnarok was as inviting as a headache, flickering and flashing to a machine gun beat.
ว่าข้างในนั้นเต็มไปด้วยความรุนแรงที่ไร้เหตุผล
The belly of the nightclub was a gothic theme park that began with bondage games and led to the nasty stuff from there.
และก็หน่วย สังหาร กรุงลูมิโน ที่เลวร้าย ที่สุดที่เลือด เย็น และแน่นอนว่า Ragnarok นี้เต็มไปด้วยจังหวะดนตรีที่เหมือนกับ อยู่ในนรก
As subtle with its dark message as a cop-killer's bullet through the heart, like father, like son,
และเต็มไปด้วยกระสุน ของปืน ที่พร้อมจะกำจัดเราและทั้งหมดนี้ก็คือแจ็คลูมิโนและนี่ก็คือ
just like Jack Lupino.
part นี้นั่นเองนะครับ คือเราจะไปหาเจ้าแจ็คลูมิโนนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเรามาเช็คกันก่อนนะ มีปืนลูกซองที่กระสุนเต็ม ที่นี่ก็คือไนท์คลับส่วนตัวของเจ้าลูมิโนและเราก็ต้องมา กระตุ้นนะครับใน part นี้นะที่แห่งนี้นั่นเอง รอแป๊บหนึ่ง แล้วก็นี่แน่ต้อนรับด้วยลูกซองอย่างนี้นี่แหละ โอเคโอ้โหมีการต้อนรับแบบนี้ไม่บอกกันเลยนี่แน่ โอเค จากนั้น
The book had never been a bestseller.
โอ้มีหนังสือบนโต๊ะอ่านหน่อยสิ โอ้ฉันรู้สึกประทับ ใจที่พบว่า
Given the setting, I was surprised to find that somebody had been passing time reading.
บางคนนั้นหมดเวลา อ่านหนังสือ เล่มนี้ที่ชื่อว่า
The paperback was entitled,
The Age of Murder and Storm
The Age of Murder and Storm.
และข้างหลัง นี้ก็ ก
The blurb on the back mentioned Norse mythos and Ragnarok, the end of a Viking world with a terrible winter that covered the earth in ice,
ล่าว ถึง Norse Mythos และ Ragnarok ซึ่งเป็นจุดจบ ของโลกไว กิ้งกับฤดู หนาวอันโหดร้าย ที่ปกคลุมโลกน้ำ
when vile crimes were rampant and all humanity lost.
แข็ง เมื่ออาชญากรโหดร้ายออกอาละวาด
I could see how somebody impressionable might get it into their head that we were at the end of time.
และทำให้ มนุษยชาติ ทั้งหมดต้องสูญเสีย ฉันเห็นว่า ใครบางคนน่า
I was also beginning to see what the nightclub and its owner were all about.
ประทับใจ และอาจจะบอกว่านั่นใกล้ถึงอวสานแล้ว และแน่นอนเช่นเดียวกับในกับนี้ที่จะต้อง อวสานไปพร้อมกับมือของเราที่จะกำจัดเจ้าลูมิโน แน่นอนจังหวะนี้แล้วก็เตรียมกระสุนแล้วก็บุกไปเลยสวัสดีจ้า นี่ครับมีกระสุนที่เรียกว่าน้อยนา นี่นะครับที่ปิดประตูไว้นะ อย่างนี้ก็ต้องเจอของดีซะหน่อยแล้วอย่างลูกซอง เอ๊ะมีใครอยู่ไหมอ่ะแวบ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 ทำอะไร อินแกรมมีทั้งอินแกรมมีทั้งด้านบนเอื้อ เอานี่ไปกินซะ ตัวจุนจ้านอยู่ด้านบน ต้องโดนกำจัดโอ้มันโดนหนึ่งนัดนี่แน่ รู้สึกว่ามันไม่โดนเลย เอ้ยเย่สวัสดี มีการขว้างโมโนตอปจากด้านบนอย่างนั้นหรอ เอาดีไปกินซะจะได้หมด จะได้ไม่มีเวลาไปขว้าง โอเคเก็บกระสุนแล้วก็ลุยต่อไป ตัน ประตูนี้ว่าไง เห็นเห็นมีการต้อนรับเอานี่ไปกิน Desert Eagle พร้อมกับโปรโมชั่น ซื้อหนึ่งแถมไม่ต้องแถมหรอกเพราะว่าเราไม่มีการแถมไม่ทั้งสิ้น คุณจะได้รับของฟรีและนี่คือของฟรีจากฉัน ที่จะเป็นสมุนของเจ้าลูมิโน่เจ้าโหดร้ายนั่นนะก็ จะต้องเจออะไรแบบนี้นี่แหละ โอเค เดี๋ยวต่อไป นะครับ ตรงนี้มีอะไรเอ่ยรู้สึกว่าจะเป็นลานเต้นนะครับแต่ว่ามันมันเต้นธรรมดานะมันมันว่ามีวงแหวน แต่แน่นอนว่าพวกนี้ก็คอยต้อนรับเราเช่นเดียวกันเอานี่ไปกินซะบาริตาคู่โอเอื้อ รู้สึกว่าแถวนี้เนี่ยมันไม่ธรรมดามีลูกซองเอานี่ไปกินซะ โอเคกระสุนแล้วก็น้อยเลยเต็มที เก็บกระสุนก่อนเพราะช่วงนี้เราก็งกเหมือนกันนะครับ โอเคแน่นอนว่ายาแก้ปวดเราก็หมดแล้ว โอเค
Books on the occult had been piled on the table.
มีอะไรบางอย่างอยู่บนโต๊ะอ่านหน่อยสิ
The room was stacked with light reading, such as Necronomicon, Witchcraft, and Paradise Lost,
ห้องนี้เต็มไปด้วยหนังสือต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ พวกไสยศาสตร์ อย่างเช่นไมโครนิคมิคอน
old exotic titles like Malleus Maleficarum and De Umbrarum Regni Novem Portus.
พวกเวทมนต์พวก แม่ พวกแม่มดแล้วก็พาราไดโลส
Books with pentagrams on their covers, all dealing with the occult and the infernal,
ซึ่งแน่นอน ว่าสิ่งเหล่านี้มันมีเต็มไปด้วยรูปดาวห้าแฉกบนหน้า
lying between stacks of horror videos and a couple of Ouija boards.
ปกและทั้งหมดนี้ เกี่ยวข้อง กับสิ่งลึกลับที่เต็มไปด้วย ความมืดมนแล้วก็มา
The only thing I could take seriously was the thought of Lupino taking it seriously.
จากขุมนรก แน่นอนว่ามีเรื่องราวของผีถ้วย
He had been spending a lot of time getting intimate with the guy downstairs.
แก้วและสิ่งนั้น ก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ว่าเจ้าแจ็ครูเมโน่นั้นจริงจังกับเรื่องอะไรแบบนี้ ใช่ครับแจ็ครูมิโน่เป็นคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องพวกไสยศาสตร์อะไรแบบนี้นี่แหละ ต้อนรับอย่างนั้นเหรอ และนี่สินะคือบรรยากาศของในคลับนี้ที่เต็มไปด้วยความมืดมน เต็มไปด้วยไสยศาสตร์มนต์ดำ สิเปิดประตู สวัสดีจ้า การทักทายด้วยเสียงปืนและนี่คือสิ่งที่เราต้องจัดการเรียบร้อยโอเคไป ตรวจสอบด้าน ตรงข้ามอือหือ เรียบร้อยครับ โอเค ตอนนี้เลือดเราก็วิกฤตมากๆนะครับจังหวะนี้โอเคได้ยาแก้ปวด กับกระสุนเล็กๆน้อยๆโอเค ไปกันต่อ โอเคจังหวะนี้ก็คือเปิดประตู สวัสดีโอ้โห มาต้อนรับอย่างพร้อมเพรียงกันเลยนะจ๊ะโดยไม่ได้มิมิได้นัดหมาย อืม ตรงนี้มีอะไรเอ่ยมียาแก้ปวดแล้วก็มันก็ว่าเป็นเอฟเฟกต์ของบนเวทีนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าจังหวะนี้เราไม่สนใจทั้งสิ้นเราจะหาเจ้าแจ็ครูมิโน่ อะไรทำอะไรอยู่คุยอะไรอยู่ไม่รู้คุยอะไรแต่แน่ๆเราพร้อมแล้วที่จะลุย แน่นอนเอานี่ไปกิน เรียบร้อย ไปไปไป แป๊บหนึ่ง เอานี่ไปกินซะ รู้สึกว่านายจะเป็นชายชุดดำนะอื้อ เป็นไงล่ะ อยู่ในโคนันแล้วไม่ชอบจะต้องมาอยู่ในตรงนี้ด้วย ปืนเดี๋ยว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 มันจะได้พร้อมอะไรเอื้อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ทำอะไรอยู่ไม่รู้มามามารีบรีบโผล่จะได้รีบจัดการ โอเค เอานี่ไปกินซะ ต้าคู่เรียบร้อย โอเค มันโต๊ะนี่ก็เต็มไปด้วยชาเขียวอีกแล้ว โอ้ยพวกนี้ถ้ากินชาเขียวนี่แน่นอนว่าคงไม่ต้องนอนละคืนนี้ ตอนข้างในรังนั่นเต็มไปด้วยชาเขียวและตรงนี้ก็เหมือนกับว่า มันจะมีกระสุนที่พอเก็บได้เนี่ยมันก็เก็บไม่ได้เพราะมันเต็ม โอเค ทางนี้สินะ ไปกันต่อ เออมันแฮกแมปได้ไงเนี่ยไม่ทันได้ทำอะไรมันยิงแล้ว เอา เอานี่ไปกินเออไม่ ลงข้างล่างนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงใครยิง ไม่ไม่ทันได้ถามเลย เอานี่ไปกินซะ เรียบร้อยครับ โอเค เมื่อกี้เห็นอยู่นะมีคนอยู่ ถ้าเล่นไปเนี่ยเรียบเรียบร้อยแน่นอนตุยแน่นอน ว่าไง เรียบร้อย เสียงอินเกรมอยู่ ข้างบนนั่น เราก็ตามไปติดตามชีวิตนะครับ เห็นอยู่นะนี่แน่ ไม่ต้องมายิงหรอกนะ เรียบร้อยอินเกมเต็มนะครับ โอเค เปิดประตู อุ้ยข้างนอกนี่มันหนาวจริงๆเลย โอเคมีคนอยู่มีคนอยู่ เอานี่ไปกินซะ เรียบร้อย let's go ตรงนี้ระวังนะครับ อืม แต่ข้างบนเนี่ยมันช่างหนาวเหน็บจริงๆเลยเพราะว่าตรงนี้ พายุหิมะเนี่ยได้พัดผ่านมานะที่มาที่เมืองนิวยอร์กและเราก็ต้องโดนเต็มๆเลย นะโอเคไปทางนี้เลาะเลาะระเบียงแบบนี้นี่แหละ โอเค มีใครอยู่ไหมเห็นมีเอลโอเคเห็นแล้วแหละมีใครอยู่เอื้อ เต็มไปด้วยลูกซองอีกแล้ว เรียบร้อยกับ double double kill เลยเมื่อกี้โอเค ตรงนี้เปิดประตู โอเคเดี๋ยวรอพี่ชายชุดดำมา นี่ในลิงเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ดูสิมีใครอยู่อีกไหม สวัสดีจ้าอือเอาไม่นะเจ้าเอกเพรส โอเค รู้สึกว่ามีจะมีใครอีกไหม ไม่แน่ใจแต่ที่แน่เก็บตู้ยาแก้ปวดก่อนเพราะตอนนี้เลือดเราออกเห็น มีใครอยู่นี่แน่ มาเป็นแพ็คเลยเหรอไม่มีโปรโมชั่นนะนี่ช่วงนี้ เอานี่ไปกินซะ เรียบร้อยครับ ทีนี้แล้วก็ลงข้างล่างได้ นะ โอเคลงไปเรื่อยๆนะครับและเต็มไปด้วยโอ้ยแสดงนี่มันกลองชุดเนี่ยเนี่ยรู้สึกว่าแถวนี้จะมี วงดนตรีอะไรสักอย่าง นะครับยาแก้ปวดแล้วก็เปิดที่มีอะไร ก็เป็นเอฟเฟกต์ แล้วก็ตรงนี้เป็น โอเคเปิดหลังเวทีนั่นเอง สวัสดีจ้านี่ไง ไม่ไม่ได้คุยอะไรเลยฉันไม่ฉันไม่ได้มาเกี่ยวข้องอะไรกับคุณแต่ทำไมคุณต้องมายิงฉัน ฉันมาธุระแค่คนเดียวคือเจ้าแจ็คลูมิโน ตรงนี้นะครับก็ กดทุกอันเลย <laughs> ไม่ต้องคิดอะไรมากเปิดทุกอันเลย โอเค ตรงนี้ โอเค ลัดเลาะไปเรื่อยๆนะครับ อ่ามีคนอยู่ ใช่เอานี่ไปกินเลยลูกน้อยนาลูกน้อยนาเออขอโหลดใหม่แล้วกัน เรา อืม หลบลูกน้อยนาเนี่ย ยิงเอ๊ะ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 ที่จะทำอะไรของมันขึ้นข้างบน แต่เราคิดว่าเรามีอะไรเด็ดกว่านั้นไม่ต้องเสียลูกกระสุนซะหน่อย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ จะเห็นอะไรดีๆแล้วแหละ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยครับมันมาตกตรงด้านล่าง นะครับเรียบร้อยไม่ต้องเสียกระสุน โอเคขึ้นบันไดไปนะครับแล้วก็ แน่นอนนะครับเราเจอ สิ่งที่ทำให้มันตกเมื่อกี้ก็คือตรงนี้นั่นเองเป็นแผ่นไม้ที่ยังชำรุด แต่เราก็ต้องกระโดดไม่งั้นจะเป็นอย่างนี้เอื้อนะครับต้องโดดให้ดีนะครับจังหวะนี้ ไม่งั้นจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค เข้าประตูไป และนี่สินะคงจะจบ part แล้ว สำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ part นี้ผมก็ขอบคุณหก subscribe และก็เพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมมาณที่นี้นะครับและก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมเล่นเกมให้สนุกแล้วก็อย่าหัวร้อนกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย